แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว อุ้ยสาวใบเออ
อย่าลืมนะคะผลงานเพลงใหม่
สาวใบเออ เอิ่มอืมตูน <laughs>
เปิดใส่สงกรานต์ให้ได้ด้วย
แม่นบอ
ผลงานเพลงใหม่นะคะ
มาอีกแล้วครับทีมงานคุณภาพ จากคุณพี่เม็ดบัวนะครับ มื่อนี้มาในเตรียมยังครับ
วันนี้มาในธีมผ้าอุบลค่ะ
ผ้าอุบลก็คือ
ผ้ากาโบอุบล
โอ้ยมาในเตรียมผ้ากาบบัวพี่น้อง มาอุบลก็ต้องเป็นผ้ากาบบัวเท่านั้นครับพี่น้องครับ
ขอบคุณชุดสวยๆจากบ้านนางงามคุณหยางนะคะ คุณหญิง
มายังไงหญิงหยางล่ะครับป้าดแล้วมาวันนี้
ไม่มา
พี่หญิงหยางไม่มาหรอครับ โอ้ส่งชุดมาแทนนะครับ ชุดสวยๆจากร้านคุณหญิงหยางนะครับ หรือว่าร้าน เอ่อเอ่อยังคือ <laughs> ร้านอยู่ในอันพุ่นละครับทางวารินพุ่นละเด้อโอ้ทางอุบลพุ่นละครับในในเมืองอุบลครับพี่น้องครับ
มาที่หลัง ปลาเห่า เธอถ่ายเลือดจะไปพร้อมกัน
ประเทศวันนี้วันนี้วันนี้มีแค่จีนูนจีโปมจีหลีดนะครับ
ทำไม
สาม จี <laughs> แต่ ซี ห้า จี มันจะเร็วอ่ะนะมันนี่มีจีนูนจีหลีดจีโปมครับนี่ สาม จี เท่านี้แหละ
จ้า
เออกระเทยเกิดกระเทยเกิด
องค์เอง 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 บอกไม่สุดเท่ากับ <laughs>
เออหมอนอิงกาลสิบา
บ่สุดดอกแต่ว่า
โซดหลังๆแต่กดจำให้นั่นล่ะ
แต่ว่าเล็กตารางหนังแอด
อุ้งอิงของเรามาแม่ แม่บ่ได้ซ้ำนี่แล้วลูกสูงก็นี่บ่ได้แล้วสิ ไม่ใช่แม่หนูอยากให้มันต่ำกว่านี้
บ่คันน้องว่าคันสูงกว่านี้อีกหนูสิยืนท่าไม่เลยดิ <laughs>
บอสเรียกได้ว่าบอกใส่ไหมแหม
ฮะ
สาดสองใส่คูดมา
<laughs> กะสิกะสิโอกะสิเอเออยู่เลยเนาะ
ลงได้มีพี่แดนเซอร์จับค่ะ เพราะว่าปกติทุกวันมาก็จะมีพี่แดนเซอร์จับ
แม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมากัน มาในเตรียมผ้ากาบบัวนะครับ วันนี้ไม่ใช่ปอจะอยากใส่บ่ เจ้าอยากใส่ติ
เขาต้องสวมร่างเพื่อที่จะได้เข้าใจว่า
โอ้ยอยากเข้ากล้องเมาส์น่ะเนาะเข้าและดิ นี่นะครับพี่น้องครับ ครูปอนะครับทากดไฮดรอลิกอยู่นะครับพี่น้องครับ น้องว่ายาวขึ้นสูงเลยเด้อครูว่าซั่นขึ้นขึ้นไม่สูงเท่ากับน้องครับของครูปอนะครับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าสูงสุดมันก็บ่สูงนะพี่น้องเพราะว่าเทิงๆมันเทิงๆนั่นแป้นก็สูงอยู่แล้วคันไฮดรอลิกสุดนะครับ มันก็อยู่เทิงๆก็บ่ค่อยสูงนะครับ พี่น้องอีหลีนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โฮผ้าผ้าครามย้อม น้ำเงินนะครับ วันนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับ ฮะ เออ วันนี้ไฮดรอลิกเป็นใจมากค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นคือบั้งไฟ เออ ขึ้นไปเรื่อยๆ เออ ประมาณนี้ล่ะ <laughs> ให้มือกล้องเขาเจ้าอั่นถ่ายได้แหน่ ขึ้นสูงหลายเขาเจ้าขี้คร้านปวดคอ สวัสดีครับ นี่ โอ๊ย มีเนื้อไป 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 เอาฝากเพลงครับ เปิดใส่ช่วงสงกรานต์เนาะ
ผลงานเพลง
เออ
ตูนมะดอกคูณบาน
โอ๊ยต้องเซ็นเซอร์นำบ่ผลงานเพลง
ตูน
เมื่อ
ตูนมะดอกคูณบาน
โอเค เปิดใส่สงกรานต์เนาะ
เปิดใจ
พี่น้องฝากผลงานเพลงตูนเมื่อดอกคูณบานนะครับ ผลงานเพลงตูนเมื่อดอกคูณบานนะครับ พี่น้องครับ
อยากซื้อเพลงนี้
เอาเซ็นเซอร์ <laughs>
หัวเปียกเบิด หัวไม่อะ
เอาก็ยังว่าเล่นเปิดได้สงกรานต์ก็ต้องเปียกแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูพี่น้องด้านหน้าครับวันนี้เขาเล่นอยู่ทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบนะครับ สวัสดีแม่สวยครับ เวอร์บ่มานี่เวอร์บ่ เออเล่นบ้านเกิดเมืองนอน อุบลราชธานี
กลับมาบ้านเกิด
มาเด้อผู้ใดคือฮอดแม่สวยก็มาได้เด้อครับพี่น้องครับ คุณแม่เต้นแถวหน้า
บ้านกลับบ้านเกิด
ครับ เต้นแถวหน้าแล้วก็ฟ้อนแถวหน้าจะมาสอดแจ้งพี่น้อง มาเด้อพ่อกับแม่สวยได้ครับ
กำลังใจแน่เพื่อน
ครับ
แล้วก็มีผู้หนึงแหละมาแล้วแม่บัวสาวบอน
เออหัวหน้า เออ
มาแล้ว
พี่เม็ดบัวมาแล้ววันนี้ นี่ พี่เม็ดบัวเป็นเพื่อนกับแม่สวยนะครับ พี่เม็ดบัวนี่คือ พี่เม็ดบัวคือนางงามเดินสายนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
นางงามสายตะ
แต่กี้หุ่นหนาเฟี้ยวเพี้ยวเฟี้ยวเป๊ะมาก เออคุณแม่เม็ดบัวที่แต่งหน้าให้น้องหวีก็คือ เป็นนางงามเดินสายเก่านะครับ ก็คือสวยมาก สมัยก่อนคือสวยมาก
ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบ ปีที่แล้วคุณแม่เม็ดบัวก็คือ โอ้โห นางงามคว้า คว้าที่หนึ่งนะครับ คือมงลงบ่อยมาก ใช่ไหม
ตลอดนาง
รอบตลอด
เข้ารอบตลอด เออ
โอเคนะเดี๋ยวไป
โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้คือเป็นเพื่อนกับแม่เม็ดบัวนะครับ คือแม่สวยสาวทิฟฟานี่ครับพี่น้อง
อากาซา
อ่ะเอ้ยสาวอาคาชา เอาก็บ่จะเป็นทิฟฟานี่น้องคันนะบ่ เออ
โอเค ไปขึ้น
โอเค บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปดูนะคุณคุณผู้ชมด้านหน้านะครับ สวัสดีครับ เออให้กำลังใจนะนะครับ พี่
บายันค่ะ
พี่บายันนะครับ หรือว่า Facebook อะไรเอ่ย
โซพิสดาพึ่งน้ำค่ะ
โซพิสดาพึ่งน้ำนะครับ <laughs> อุ๊ยสวยหมดไปดูคุณผู้ชมด้านหน้านะครับ สวัสดีพ่อยุทธครับอะไรก็จะรอจะรอไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันอ้ายกลับอ้ายกลับมาหาครับ
เรื่องแรงไอ้ฝากแต่มันจากไป กำไรของหน้าให้บอกว่ารักของหวงเคยลายังกลัวจะซื้อเหล็กแหวนเพชรไปใส่ น้องไปเคยลาขอให้เห็นหน้าดีใจจะจนจะรวยแค่ไหนอยู่ที่ใจใช่เห็นแก่เงิน ลำบากลำบากกันมากใช่ไหม เป็นคนเยือนไปกลับมาว่ากันเลยกัน น้องน้องน้องอย่าพูดพระรักคอยน้ำเคยอายผู้ไปขาตั้งแต่ใจที่แน่นมันจะยกไปใส่จังร้องพลังการที่คืนบ้านได้แน่ที่คืนบ้าน แสงตะเวนจ้าค่ะย่อยๆพอสวยงามเด้อจ้าเด้อ อาทิตย์สมรอบห้องค่ะคำสัญญาบ่มีความหมายจังหน่อยให้บ้าที่ฮักดังภาพเขียนสีบ่ลงหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เห็นเงินค่า ยืนคอยท่าวิวยิ้มพาแสงทุ่งน้ำเด็กเล็กแก้มคนอาฟังสาวใจนัดน้องไว้มีไหมของแทนเอิ้นว่าแฟนกันกันเลิกลาวันมาหาน้ำตาย้อยหลังเพราะวังที่ลงมาต้นนองหาแห้งอยากให้ดีแต่หา
นะครับคุณแม่เม็ดบัวให้กำลังใจลูกสาวหน้าเวทีเลยนะครับ
โอ้ใจชาย ความหมายคือหมอกตกแสงความรักเพียงลอยทอง
อันนี้คือ ยี่สิบปีที่แล้วนี่คือ นางงามเดินสายนะครับ
ใจ แค่สีสามที่มันก็หายแต่อยากได้คนก่อนนั้นมันเปลี่ยนไปต้องยุบลงกันลาเออให้น้ำตาไหลยาวยาว
นี่มงลงตลอดนะครับ
ตามน้อง ลมหนาวกับหัวใจ ลมหนาวกับหัวใจ คิดถึงก็น้ำตายบ่เจอ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ หญิงอย่างสาธุไปด้านหน้าด้านหลัง เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมาเสียงดนตรี
พี่น้องที่มีอะไรเป็นครับ
ด้านหน้าเวทีแล้วมันยอมมาได้มันก็มา
พบกันคลิปหน้านะครับเด้อตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไง มันไงไม่ไล่ทางของน้องกาดา
เดี๋ยวไปเจอน้องโออิงที่ด้านล่างครับด้านล่างด้านหลังนะครับ